คุณคุณอย่าสมัยที่สามเลยวะ
การเมืองบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่
คือแปดปีไม่แปดปีกับคุณนี่ไม่ไหวว่ะ
เขาเป็นสมัยที่สองอะ
แค่แค่สามเดือนนี่ก็โอ้โหลากเลือดนะในการตามข่าวนี่จริงๆเหนื่อยจริงๆ
อาจารย์
คือมันมีอะไรใหม่ทุกวันจนเหนื่อยมันไปเลอะเทอะเปอะเปื้อนนี่เห็นบอกว่ากำลังจะไปแก้รัฐธรรมนูญนะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาของอเมริกาเนี่ยเขามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว
อืม
แต่มันมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตามลำดับ นะการแก้ไขที่เกี่ยวกับวาระในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยประธานาธิบดีรูสเวลต์
ค่ะ
ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอะไรประมาณแถวๆนั้นเนี่ยแกเป็นอยู่สี่สมัยเลยนะ มันจะด้วยสมัยที่สี่เนี่ยเป็นนิดเดียวคือสามสมัยเต็มๆหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ได้มีการเขียนไว้ อย่างตอนเริ่มต้นเลยประธานาธิบดีคนแรกจอร์จวอชิงตันเนี่ยเขาเป็นสองเทอมปั๊บเขาไม่เอาละ
อืม
มันก็คล้ายคล้ายๆกับเป็นประเพณีว่าโอเคผมเป็นสองเทอมแล้วผมไม่เป็นต่อ แต่พอมันเกิดวิกฤตในช่วง ปี พันเก้าร้อยสามสิบสอง ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแล้วช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย รูสเวลต์เขาก็เขาก็เขาก็เป็นต่อ
ค่ะ
นะมันก็หลังจากนั้นเนี่ย ถึงได้มีการทำเอ่อเขาเรียกว่าบทบัญญัติเพิ่มเติมเหมือนกับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในประมาณของเรานี้แหละแต่ของเรามันเปลี่ยนรัฐธรรมนูญว่ะของเขารัฐธรรมนูญเล่มเดียว เขาทำแก้ไขเพิ่มเติมเข้าใจว่าเป็น
ของเราเปลี่ยนอยู่บ่อย
amendment หรือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ยี่สิบสอง กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย เกินสองสมัยไม่ได้ คำว่าเกินสองสมัยเนี่ยหมายถึงสองสมัยติดกันและสองสมัยที่ไม่ติดกันถือว่าเป็นสองสมัยหมด
อืม ติดกัน อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นต่อ ก็ต้องไปแก้
ค่ะ
ไปแก้รัฐธรรมนูญ
หมายถึงถ้า
ไม่ว่าทำ amendment ใหม่
อ่า
ไปแก้ใหม่แก้เงื่อนไขตรงนั้นใหม่ซึ่งยากนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องใช้เสียงสองในสาม
ค่ะ
เสียงสองในสามเนี่ยก็ไม่รู้ คือมึงโทษคุณเป็นแค่นี้ผมก็ปวดหัวคุณคุณอย่าสมัยที่สามเลยวะ
การเมืองบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่
คือแปดปีไม่แปดปีกับคุณนี่ไม่ไหวว่ะ
เขาเป็นสมัยที่สองอะ
แค่แค่สามเดือนนี่ก็โอ้โหลากเลือดนะในการตามข่าวนี่จริงๆเหนื่อยจริงๆคือมันมีอะไรใหม่ทุกวันจนเหนื่อย
อาจารย์